พี่ฮาดิสพี่ฮาดิส
ฮะ
เขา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 อะไรเขาสะกิดสอมผมไหมอ่ะเขาเขาเขา
เฮ้ยพวกเราอ่ะเฮียยังแบบพอแบบ
เอ้ยตำรวจอาจจะอาจจะแคร์นะกูบอกนะตำรวจอาจจะแคร์นิดหน่อย
เขาเขาเขาตีผมเขาตีผมล้มเลยไอ้เหี้ยเขาตีผมล้มแต่เขาตะโกนตาย
ไฟอยู่แบบคนที่ไม่ได้ทำอะไร
เดี๋ยวใช้ชีวิตกันอยู่สามร้อยมันอยู่กันแปดเก้าร้อยคนอะนะทุกวันเนี้ย
เออ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ รอเลยเดี๋ยวมึงรอมึงรอเขาวิ่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โรงพยาบาลเขาทำดีว่ะมีแบบประกาศออกด้วย เมื่อก่อนนี้บอกแค่สิบห้านาทียังไม่มีเวลา
จริงพี่
เริ่มไอ้เนี่ยพัฒนาแล้วแบบ ตอนนี้
เห็นไอ้มินบอกว่าอะไรวะแบบ อะไรนะไอ้ มันอยากให้ผมไปคุยกับอะไรนะไอ้อาเธอร์
เออ
มันบอกว่ามันบอกว่าอยากอยากให้ผมแบบหายโกรธอาเธอร์อะไรเงี้ยกูบอกกูไม่ได้โกรธที่อะไรกูแค่ต่างคนต่างอยู่แค่นั้นเอง
อืม
มันยังไม่มันยังไม่มันยังไม่นี่มันยังไม่เข้ามาคุยกูกูจะเข้าไปคุยกับมันทำไมอะ
อืม เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนมีคนโดนเหรอ
ฮะ ไม่ใช่พวกเราเพื่อนเฮ้ยทำไมเขาเยอะจังวะ มึงรอมึงรอต้องเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ยากว่ะว่า
<laughs> ตำรวจก็ไม่ท้ออ่ะ
เฮ้ยมึงฟังนะมึงจอดไปข้างหลังเดี๋ยวจอดตรงเนินข้างหลังแล้วมึงก็ลงกระทืบดิ รอรอรอเนี่ยเนินเราได้เนินเนี่ยเอาดิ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 
นั่งคนเดียวนั่งคนเดียว
มาตรงเนินมาตรงเนินตรงกู
ก็สัตว์ดิครับ
ดูครับดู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 
พี่เนิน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 
โอ้โห เอ้ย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 
พี่ถามอยู่นะ
ชุบพี่เจแล้วนะใครเห็นศพพี่เจไม่ต้องอุ้มแล้ว
แรงจัดเลย
เอาศพมากักในแลนฟังฟังศพในแลนเยอะเอาศพมากักในแลนตายเยอะในแลนตายเยอะ
เฮลมี
แล้วมันเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้
เฮ้ยไม่มีใครดูพี่แจ็คเลย
พี่กูชุบไปเลย
เป็นอะไรไม่รู้ชุบอยู่ครับชุบอยู่ครับชุบน้องบัต
ในแลนตายเยอะในแลนตายเยอะในแลนตายเยอะ
ใครแม่งบอกกูว่าโดนอะไรวะ
ชุบอยู่
อะไรน้องอะไรน้อง
ไปในแลนตายอีก
ทำไมน้องทำไมน้องทำไม
ยังเหรอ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 
มาแล้วจ้ามา
ยังเหรอยังเหรอ
อันนี้อยู่พี่อะไรวะ
เฮ้ยเหมือนกูเจอละ
ชุบชุบยัง
ตายตาย
ได้ดีได้ดีได้ดี
หืม
นี่นี่พี่ชายพี่ชาย
กาส้มได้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 เฮ้ยมังกูกาส้มได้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 ไอ้เหี้ยส้มมากากา
ดีจ้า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 
กักลงลงกักลงกักลงลงกักลงตายตายตายกักลงกักลง
สวยสวยสวยแล้ว
ตายตายกักลงกักลงตาย
เอ้ยมึง
ตำรวจตำรวจเจ้าเหรอตำรวจเจ้าเหรออยากเล่นตลออยากเล่นตลอ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ตลออยากเล่นตลออยากเล่นตลอไหนตลออยากเล่นตายตาย
มึงคิดว่าเขาเป็นซูเปอร์แมนไงวะเข้ามาคนเดียวอะยังเจอซูเปอร์แมนเมืองไทม์อ่ะตำรวจอ่ะดูดิ
เอาศพออกจากตรงนี้ดิ
ซูเปอร์แมนเมืองไทยด้วยนะ
เอาศพออกจากอันนี้ดิจาก
ซูเปอร์แมนเมืองไทยเพื่อน
ชุบรัวๆดึงออกจาก
นี่ซุปนี่ซูเปอร์แมนเมืองไทม์อยู่นี่ซูเปอร์แมนเมืองไทม์
ตายตาย
ตายไหนไอ้พวกโง่ไอ้เหี้ยไอ้ควาย
แก๊งอื่นเขาเอาจัดเลยว่ะพี่ เขาใส่สุดเลยอะพี่
น่าจะโดนนะน่าจะโดนก่อนมั้งน่าจะโดนเปิดอ่ะ
เออโอ้โหขึ้นรถพี่
เอ๊ะทำไมมีต่อรออย่างนี้ด้วยวะ เอ๊ะไม่มีต่อรออย่างนี้ด้วยวะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำอะไรครับเนี่ย
สวยไหมคะ รถใหม่สวยไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปปรับนะเพื่อน
เฮ้ยลงไม่ได้
คุณแจคะรถรถใหม่สวยไหมคะคุณแจ
ไหนครับคันนี้เหรอครับ
เนี่ย
น้ำอุ้ยเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่เป็นรถรถสวัสดิการค่ะ รถรถของทีซี
ขับเบลลี่เลยครับผมผมนี่ขับสามล้อ
ใช่ค่ะ
ผมยังนั่งสามล้อนั่งกระป๋ออยู่เลยครับผมไว้ก่อน
โอ้ย ไปด้วยกันหรือเปล่า
อะไรนะครับผม
ไปด้วยกันไหมล่ะ
ครับพี่ครับครับพี่อย่าย้ำ
เอาเลยเพื่อนไปดิไปเอาได้เพื่อนเอาดิ
เดี๋ยวเขาจะ
ขับเบลลี่รอ
เดี๋ยวเขาจะ
เลย
ใจสั่นอ่ะเดี๋ยวเวลาเจอผมอะผมไม่ใช่กาแฟผมเข้มจัดอะเย้
นี่ไงผมให้น้องผมกระทืบไปแล้วเพื่อนที่นายบอก
ใช่เหรอใช่ไอ้ไปดูดิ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 
มึงบอกให้กูมึงบอกให้น้องกูกระทืบ
ไปดูดิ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 
กะเอาจมเลยนะว่ะพี่กะ
ใช่เหรอมันโดนเหรอโดนเหรอ
กะเพื่อน
น้องนายของเยอะเหรอ
เยอะดิ
ฟูเหรอ
บวกห้าหมดอ่ะ
ใช่เหรอ
ทั้งครอบครัวไอ้เหี้ยกูให้ออกไปทำอ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นให้น้องเราเคลียร์ไปตรงโรงพยาบาลอะเดี๋ยวดูนี่ก่อนอุ้ยโดนป่ะใช่ปะเนี่ยเฮ้ยนายมั่วเปล่า
ไหนตียังกระทืบยัง
จบแล้วพี่จบแล้วจบแล้วพี่ชาย
โอ้ขวด
ไหน
โหล
ไหนอะอันนี้คืออะไรนี่
นี่พวกไหนเนี่ยอ๋อพวกมัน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 มีมันมีลีดคนหนึ่งอยู่ในอยู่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 ในนี้
ใช่เหรอ
เออ
ชื่ออะไรวะ
มันชื่ออะไรสักอย่างอ่ะ
ไหนน้ำถามน้องเป็นน้องว่าน่ะใช่ปะ
ไอโดม
ชอบด่าพี่ผมให้ไปไม้เดียวตลอด
ไอโดม
พี่โดมอยู่แท็กพี่แท็กดำพี่
ไม่ใช่รถพี่โดม
ไอโดม
ส่งเร็วส่งไวมาส่งทันเดอร์เอ็กซ์เพรส
ไหนไอโดมอยู่ไหน
เอาแปดฟ้า
เรียกไอโดมมาดิเรียกไอโดมมาดิ
เนี่ยข้างหลังอะพี่พี่เจษ
เนี่ยเนี่ย
ไอโดมมันมีลีดคนหนึ่งอยู่ในแก๊งพวกมันใช่ปะคนหนึ่งใช่ปะ
อ่ะมีมีมากกว่านั้นนี่พี่ มีมากกว่านะครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อพี่ภูโตแล้วก็คนที่ชื่อพอร์ตมั้งพี่รู้สึก
มึงฟังนะมึงกระทืบมันให้ยับ
ชื่อครอบครัวอะไรวะเนี่ยอันนี้ครอบครัวมันเหรอ
ได้ครับพี่ ชื่อชื่อเขาครอบครัวเขาเหรอพี่
อืม
ชื่อเซคันครับ
ไหนไปดูดิไปดูดิถ่ายไปดูดิจะ
เนี่ย
ไหนตัวไหนวะ
อันนี้ผมต่อ
อันนี้อันนี้อันนี้ดับบัญชีพี่อีกอันหนึ่ง
อะไรอะไรพวกนั้นน่ะ
แล้วพวกนั้นมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไอ้พวกนั้นอยู่ในเมืองเหมือนกันพี่แต่ว่ารู้สึกว่าอยู่ไม่ครบ
แล้วเจอมะได้ได้ได้ใส่ไหมยัง
เจอเจอครับพี่เจอเหมือนไปที่ทีซีแป๊บหนึ่งครับพี่
มึงแทงมาหน้าทีซีเลย
แล้วทืบไปยัง
ได้ครับพี่ได้ครับ
เอ็งใส่ไปยังเอ็งใส่ไปยัง
ใส่ยังไม่ได้ใส่พี่ใส่พวกนี้ก่อนครับพี่ แต่ว่าเดี๋ยวตามไปใส่ให้เลยครับพี่
โอเค
อันนี้มึงมีตีกันเหรอยังไม่จบอีกเหรอพวกเนี้ย
ไม่จบไปแล้วแล้วก็เอาแม่งต่อครับพี่ ผมจะให้
โดนลุมก็
เล่น
อันนี้นะโอเคปะรับสภาพ
ได้ครับพี่ ได้ครับพี่
เออได้
เล่นไปเลยสองหนึ่งเล่นไปเลยน้องไม่ต้องกลัว
ได้ครับ ได้พี่ได้
กูบอกว่าอะไรสัตว์
ได้ครับพี่เดี๋ยวเล่นให้ครับพี่
ไอ้ไอ้ครอบครัวนี้น่าจะไม่มีอะไรหรอกครอบครัวนี้สีเทาอะแต่ว่ากับเองก็ไม่แน่ไงไปเถอะเจ๊ไป
ได้ครับพี่ได้ครับ
เฮ้ยมึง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 จอดเนินเล่นดิไอ้ไฮเลสมึงอย่าเล่นเหมือนที่กูบอกเมื่อกี้ดิจอดเนินอ่ะมันชอบหนีป่ะ